ลพบุรีบรรยากาศเทศกาลกินเจคึกคักตั้งแต่วันล้างท้อง โดยเฉพาะอาหารเจปรุงสุกพร้อมรับประทาน ซึ่งมีสีสันน่ารับประทานได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมาก บรรยากาศเทศกาลกินเจที่จังหวัดลพบุรีพบว่าปีนี้คึกคักมากตั้งแต่วันล้างท้อง โดยเฉพาะตามร้านค้าจำหน่ายอาหารเจแบบปรุงสุกในปีนี้ ได้รับความนิยมจากประชาชนเป็นจำนวนมาก ขณะที่ราคาวัตถุดิบพืชผักตามท้องตลาดปรับตัวสูงขึ้น เนื่องจากได้รับผลกระทบจากอุทกภัย แต่ที่ถนนสายบุญของศูนย์งอกงามจังหวัดลพบุรีด้านหลังสวนหนุมาน วงเวียนศรีสุริโยไทย อำเภอเมืองลพบุรี กลุ่มเครือข่ายเกษตรอินทรีย์และผู้ประกอบการร้านอาหารเจ ที่เข้าร่วมรายการทำดีด้วยหัวใจ ตามโครงการร้านอาหารสะอาดใจอิ่มบุญในเทศกาลกินเจครั้งที่ 28 ประจำปี 2568 โดยในปีนี้ได้รับเกียรติจากนายพิษณุ ประภาธนานันท์ ปลัดจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดงาน โดยมีหนุมานซึ่งเป็นทหารเอกของพระนารายณ์หนึ่งในตราสัญลักษณ์ของจังหวัดลพบุรี ร่วมกับส่วนรายการและผู้ประกอบการร้านค้าอาหารเจ ร่วมกันปักธงเจเพื่อเป็นการเริ่มต้นเทศกาลถือศีลกินเจอย่างเป็นทางการ ตามคอนเซ็ปต์ที่ว่ากินเจแบบไม่จำเจ กินเจรักเธอประเทศไทย โดยรายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปช่วยเหลือในการก่อสร้างกำแพงรั้วตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยมีร้านค้าในกลุ่มเครือข่ายของศูนย์งอกงาม ได้พร้อมใจกันใช้วัตถุดิบพืชผักที่ร่วมกลุ่มปลูกกันเองมาปรุงเป็นอาหารเจออกจำหน่ายในราคาถูกเพียงเมนูละ 30-50 บาท ทำให้ได้รับความสนใจจากผู้บริโภคเป็นอย่างมาก เนื่องจากส่วนใหญ่บอกว่าสะดวกสบายไม่ต้องเสียเวลามาปรุงเองให้ยุ่งยาก อีกทั้งอาหารเจแบบปรุงสุกในปัจจุบันมีรูปลักษณ์ที่น่ารับประทานและราคาไม่แพง มีเมนูให้เลือกหลากหลายชนิด อาทิต้มแซ่บเจ ยำถั่วงอกรักชาติสามกรอบ กระเพาะปลาเจ หมูสะเต๊ะเจ คั่วกลิ้งเจ ส้มตำเจ ขนมจีนน้ำยาเจ กุ้งหลนเจ ผักทอดกรอบ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีสีสันและรสชาติน่ารับประทาน และในปีนี้ยังพบว่าผู้บริโภคเจส่วนใหญ่ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ ยังรวมถึงกลุ่มวัยทำงานวัยรุ่นและเด็กๆหันมารับประทานอาหารเจกันมากขึ้น ซึ่งมีทั้งเลือกซื้อกลับไปรับประทานที่บ้าน หรือเลือกซื้อรับประทานที่ร้าน ซึ่งทางร้านได้มีการตั้งโต๊ะขยายพื้นที่ประดับธงสีเหลืองตัวหนังสือเจเอาไว้ต้อนรับ ซึ่งปีนี้ผู้ประกอบการร้านค้าที่ปรุงสำเร็จอาหารเจออกจำหน่ายหน้าร้าน ต่างพากันรณรงค์ให้ผู้ที่ผ่านไปมาบริโภคอาหารเจงดเว้นอาหารที่ปรุงจากเนื้อสัตว์ และงดเว้นการดื่มสุราเป็นเวลา 9 วัน เพื่อรับเทศกาลถือศีลกินเจ เพื่อให้มีจิตใจที่บริสุทธิ์สำหรับเทศกาลกินเจแบบไม่จำเจของที่นี่ได้จัดต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่ 28 แล้ว ซึ่งก่อนเปิดงานจะมีหน่วยงานต่างๆ มาลงพื้นที่อาทิสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีสุ่มตรวจคุณภาพอาหาร สำนักงานพาณิชย์จังหวัดลพบุรีควบคุมราคาอาหารพร้อมปักธงอาหารปลอดภัย ส่วนพืชผักที่นำเอามาแปรรูปเป็นอาหารจะมีเครือข่ายกลุ่มเกษตรกรปลูกผักปลอดสารพิษที่ได้มาตรฐาน AGP Good Aesthetic Practice และอาหาร Q Restaurant ซึ่งผ่านการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารนำมาส่งขายให้ จึงทำให้เกษตรกรมีรายได้ดีในช่วงนี้เป็นพิเศษ ส่วนอาหารเมนูที่พิเศษปีนี้คือเมนูอาหารเจสุขภาพอาทิต้มแซ่บเจ ยำถั่วงอกสามกรอบ ผัดหนวดมังกรหรือผัดถั่วงอกเจ คั่วกลิ้งหน่อไม้และเต้าหู้ทรงเครื่อง นอกจากนี้ยังมีเมนูอาหารต่างๆ ที่นำสมุนไพรมาปรุงใส่เข้าไปกว่า 10 ชนิด ซึ่งมีสรรพคุณในการช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันโรคต่างๆ ให้แก่ผู้บริโภค โดยศูนย์จำหน่ายอาหารเจแห่งนี้เปิดให้บริการตั้งแต่ 6 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาของทุกวันในช่วงเทศกาลกินเจ ทั้งนี้ผู้ประกอบการร้านอาหารเจลพบุรีจึงขอเชิญชวนให้ประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนและประชาชนทั่วไป ได้ร่วมมือกันถือศีลกินเจในเทศกาลบำเพ็ญบุญ อาหารสะอาดใจอิ่มบุญของจังหวัดลพบุรี ในช่วงงานประเพณีกินเจแบบไม่จำเจ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่างานประเพณีถือศีลกินผัก เป็นประเพณีแบบโบราณ โดยกำหนดให้มีการถือศีลกินเจรวมทั้งสิ้น 9 วัน โดยเริ่มตั้งแต่วันขึ้น 1 ค่ำถึงขึ้น 9 ค่ำเดือน 9 ตามแบบปฏิทินจันทรคติแบบจีนของทุกปี ซึ่งถือเป็นประเพณีปฏิบัติกันมาในหลายประเทศสำหรับประเทศไทยนั้นเชื่อว่าน่าจะเกิดขึ้นในลาว พ.ศ. 2170 ตรงกับสมัยอยุธยา ประเพณีถือศีลกินเจเป็นประเพณียันตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งปรากฏเป็นตำนานความเชื่อเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าทั้ง 9 พระองค์และพระโพธิสัตว์อีก 2 พระองค์ที่เรียกกันว่า กิวฮ่วงฮุกโจ ซึ่งหมายถึงเทพเจ้าประจำดาวนพเคราะห์ทั้ง 9 ดวง ซึ่งทำหน้าที่คุ้มครองประชาชนให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขอีกด้วย ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณต้นสมชายเกตฉาย หัวหน้าศูนย์ข่าวออนไลน์จังหวัดลพบุรี รายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการ สวัสดีครับ